สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่สามสิบ วันนี้สามสิบหรือสามเอ็ด <laughs> คือสามสามเอ็ดนะ สามเอ็ดนะสามเอ็ด ผมมาขายน้ำอ้อยตลาดนัดนะครับ ไม่ได้ตลาดนี้ไม่ได้มาขายประมาณ น่าจะแปดเก้าเดือนแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่โควิดไปผม หยุดโควิดแล้วก็กลับมาเปิดอีกผมยังไม่ได้มาเลยเขาเปิดมาเป็นเดือนแล้วเดือนกว่าแล้ว ผมยังไม่ได้มาสักครั้งเลยวันนี้มา วันแรกนะครับพอ จะมาตั้งก็ตั้งไม่ได้ครับเนี่ยเขา ที่ประจำผมอยู่ตรงนี้แต่นี่เขาเอาดอกไม้มาประดับเนี่ย ก็เลย ก็เลยต้องมาตั้งบนนี้ <laughs> หันหน้าออกถนนเลย เออ มันจำกัดนะฮะก็ ตั้งบริเวณ ที่เราเคยตั้งใกล้ๆใกล้ๆกันน่ะนะ ก็เอาตามสภาพครับรับสภาพไป ไม่มีอะไรที่ จะเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปตามอย่างที่ใจเราต้องการสักทุกอย่างนะครับถ้าใครที่ขายของ ตลาดนัดหรือที่ที่เราไม่เคยไป หรือที่ที่เรา ต้องไปแล้วมัน ไม่ใช่ที่ประจำอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ที่ประจำนะแต่ว่าทางเทศบาลเขาดอกไม้มาตั้ง <laughs> มันก็เลยต้อง ต้องย้ายมา ก็ตามสภาพ ก็ได้สี่ร้อยตอนนี้ได้สี่ร้อยแล้ว ตอนนี้ประมาณ น่าจะห้าโมงเย็นนะน่าจะห้าโมงเย็นแล้ว นะครับก็คนก็เดินเยอะอยู่นะ เพราะว่าคนก็เดินเยอะอยู่นะครับเนี่ย คนก็เดินเยอะอยู่เนี่ยคนเก็บตลาด <laughs> เนี่ยเดินเก็บขายเนี่ย ใส่ชุดไทยนะฮะชุดอะไรเขาเรียกอะไรหม้อห้อมเหรอ อ่า เนี่ยตลาด ถ่ายถ่ายให้เห็นไม่ได้เพราะว่านี่ รถคันนี้มันบัง <laughs> รถคันนี้แก ปกติแกจะจอดลงของตรงนี้ อ่าแต่ครั้นี้ผมมาตั้งของแล้วก็ลงไม่ได้ก็ต้องถอยเข้าไปลงของด้านในเป็นอาหารสดอาหารทะเลอาหารแช่แข็งอะไรต่างๆนะ ก็ตามสภาพครับผมก็ เอาเอาเท่าที่ได้แหละไม่ได้อะไรมากมาย ขายได้ก็ดีขายไม่ได้ก็ ก็ไม่ได้อะจะทำไงอะ <laughs> ชื่อจะว่าไงอะครับ เนี่ย แล้วหลายที่อ่ะที่เป็นที่ประจำอ่ะตอนนี้ก็แม่ค้าใหม่มาเต็มเลยทั้งแถบร้านปลาทูก็มาตอนก็ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นแทนปกติจะเป็นร้านปลาทู อ่าตรงนี้นางเล็กตรงนี้ขนมครกตรงนี้ ไส้กรอกทอดแล้วก็ถัดไปจะเป็นอะไรอย่างแล้วก็ร้านปลาทูตอนนี้เป็นแม่ค้าใหม่หมดแล้วมีซาลาเปามีลูกชิ้นมี อะไรมาใหม่หมดเลย แม่ค้าเก่ายังไม่มาเลยแต่จริงๆแล้วถ้าแม่ค้าเก่ามาแม่ค้าใหม่ต้องต้องถอยนะฮะ ลงไม่ได้เพราะเป็นที่ประจำขายมาหลายปีแล้ว ผมก็ขายอยู่ที่นี่มาปีกว่าแล้วครับ คลิปคลิปที่แจ้งเกิดผมก็ก็คลิปที่ถ่ายตรงนี้แหละคลิปแจ้งเกิด <laughs> คนดูประมาณ น่าจะสองหมื่นวิวแล้วมั้ง ขายน้ำอ้อยอะคลิปแจ้งเกิด อาฮาไป มาคลิปอันนั้นอ่ะคลิปที่ว่าขายน้ำอ้อยแล้ว แล้วมีคนมาซื้อแล้วผมถ่ายวิดีโอแล้วผมให้คนที่มาซื้อถือวิดีโอให้อ่ะถ้าใครเคย หลายคนเห็นผมจากคลิปนั้นแหละเห็น ไอ้นี่มันถ่าย <laughs> ไปใช้ลูกค้าก็ถ่ายวิดีโออีก เออก็สู้ๆครับสู้ๆมันไม่มีอะไร ได้มาง่ายๆนะพูดคำนี้ประจำครับมันมันก็จริงอ่ะนะมันมันก็จริงอะครับจะจะจะว่ายังไงอ่ะ นะครับ ปีใหม่ปีเก่าก็เหมือนเดิมครับสำหรับผมมันก็คือวันพรุ่งนี้มันก็คือเวลาที่มันดำเนินไปแต่ว่าหน้าที่เราก็ยังเหมือนเดิม สิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร ที่จะโอ้ปีใหม่ทำตัวใหม่วางแผนใหม่โอ้มันมันคือคำพูดมันคือ
แก้วเท่าไหร่
แก้วสามสิบกับยี่สิบกับแก้วใหญ่สามสิบครับโอ้โอ้ เอาแก้วไหนครับ แก้วใหญ่สามสิบบาทครับ ลมแรงลมแรง ลมแรงมาก
แล้วหวานเหมือนอ้อยเราไหมป๊า แล้วหวานเหมือนอ้อยเราไหม
อืม
โอ้ยอ้อยเราหวานโพด
เอา สิบบาท วันเจ็ดสิบ
จะไปให้แม่เจอนะบ้านเราก็ปลูกอ้อยไปซื้ออ้อย
อืม <laughs> ครับ อย่า สี่ร้อยกว่าบาทแล้ว โอเคครับวันนี้ได้สัก วันนี้ได้สัก วันนี้ได้สักแปดร้อยผมก็พอใจแล้วเพราะบ้านผมอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเพราะว่าขายอยู่ใกล้บ้านมัน เอ่อเป็นตลาดสดมันเป็นตลาดสดนะครับหน้า หน้าเทศบาลตำบลชัยวารีนะเห็นนะเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะ เนี่ยปึ๊บ ครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ผมขายประจำแล้วแต่ อำลาวงการณตรงนี้เนี่ยนะณณตลาดตรงนี้นะอำลาวงการไปประมาณ อย่างที่บอกอะหลายเดือนอะตั้งแต่โควิดรอบสามอะ ตั้งแต่ เอาอยู่อะตั้งแต่ ไม่อยาก ไม่อยากกล่าวถึงชื่อเลย แต่พูดไปเดี๋ยวมันจะไปโยงการเมืองก็เอาเป็นว่านั่นแหละนะครับ รัฐบาลสตนะครับก็ คุมไม่อยู่นะคุมไม่อยู่เอาอยู่เอาอยู่ไม่อยู่ก็เลย มา รอบสามปิดตลาดแบบถาวร ปิดตลาดชั่วคราวนะแต่เหมือนถาวรนะปิดไปครึ่งปีอะ โอ้แต่แต่แต่ผมก็อ่ะ ทำมันอย่างอื่นไป พอได้อยู่นะครับ ก็มาขาย น้ำอ้อย อีกครั้งหนึ่งณตลาดนี้นะครับแต่ที่ที่ผมขายอยู่แล้วก็มี ไอ้ตลาดที่ โพนทองนะครับที่อำเภอโพนทองกับอำเภอกับตรงนี้แหละเนี่ยตลาดในซอยเนี่ยเป็นตลาดนัดคลองถมวันอาทิตย์นะครับขายแค่นั้นเอง ไม่ได้ไปขายที่ไหนเลยขายแค่สองที่ หลังจากสัปดาห์นี้ไปผมก็คงจะต้องขายที่นี่ยาวนะครับ สัปดาห์หนึ่งขายสามที่ละ ก็จงจะมีเวลาว่างแค่นั้นแหละครับเพราะว่าวันอื่นผมก็ต้องทำอย่างอื่นด้วย ก็คงจะประมาณนี้แหละ ว่ากันไป มีงานทำก็ถือว่าดีแล้วฮะมีงานทำก็ถือว่าดีมากแล้วไม่ เบียดเบียนใครไม่รบกวนคนอื่นผมก็ชวนขี้โม้ไปเรื่อยครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายขายน้ำอ้อยนานแล้วนะครับ ก็ เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ พอลมลมแรง เดี๋ยวผมเอาเอาเชือกลมมันแรงนะครับกระโชกป้ายเป้ยผมกระจายหมดเนี่ย เต็นท์กระจายไปสองหลัง <laughs> หงายเก๋งเลยหงายชฎาเลยหงายขาเลยไอ้ร่มแดงเขาก็พับกันหมดแล้วเพราะว่าเอาไม่อยู่นะครับ ส่วนผม นี่ไงผมจับไปอยู่เนี่ย โอเคนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับถ่ายดูบรรยา ถ่ายดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็ชวนคีโมสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ เกิดเป็นคนต้องมีศักดิ์ศรีครับเกิดเป็นคนต้องมีศักดิ์ศรีอย่าเบียดเบียนใคร ก่อนหน้ามาตลาดผมก็โดนตำรวจเบียดเบียนไปแล้ว เข้าโค้งมาปั๊บ โบกปั๊บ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  ภาษีขาดไม่กี่วันเองจะเอาจะเอาอย่างเดียวเลยโอ้ย อาชีพ อะไรนะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เฮ้ยอ่ะว่ากันไป บอกว่าจะจบไม่จบสักทีโอเคครับเจอใหม่คลิปหน้าครับมันหมานทุกคนนะครับสวัสดีครับ